สวัสดีครับ รายการเล่าเรื่องพระครับ วันนี้ผมขอนำเสนอหนุมานปราบลงกา ของหลวงพ่อเณรวัดทุ่งเศรษฐี วัดนี้อยู่ตรงราม2กรุงเทพนี่เองครับ หนุมานนี้สร้างขึ้นด้วยเนื้อประหลอดผสมเงิน อุดมวลสารอาทิเช่นกะโหลกลิง กระดูกช้าง ฝังตะกรุด1ดอก จำนวนการสร้าง 2,553 องค์ มีพิธีพุทธาภิเษกขึ้นในวันที่ 21 พฤศจิกายน พ.ศ. 2553 ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ซึ่งเป็นวันลอยกระทงครับ หลวงพ่อเณรท่านสร้างหนุมาน โดยรวมจากตำราหลายตำราที่ท่านได้ร่ำเรียนจากครูบาอาจารย์หลายสายนะครับ อาทิเช่น หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว หลวงปู่ทองวัดราชโยธา หลวงพ่อกลั่นวัดพญาต หลวงพ่อโดวัดนามาตูม หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว และอีกหลายอาจารย์ครับ พิธีบวงสรวงองค์การเทวดา โดยหลวงพ่อนพวรรณวัดเสนานิมิตรจังหวัดอยุธยา ท่านเป็นศิษย์พี่ที่สาบานเป็นพี่น้องกับหลวงพ่อเณรครับ ทำการปลุกเสกเดี่ยวแบบมหาอุด มีการขึงยันหนุมาน ล้อมด้วยหอกดาบ ก่อนที่ในตอนกลางคืนนะครับ จะมีพิธีพุทธาภิเษกอีกตอนหนึ่งนะครับ โดยมีพระคณาจารย์ที่มานั่งปกเจริญจิตภาวนาอาทิเช่น ครูบาสิงโตวัดดอนแก้วจังหวัดเชียงใหม่ พ่อท่านเลิบวัดหนองตุ่มน้อยจังหวัดชุมพร ครูบาคำเป็งอาสมสุขาวดีจังหวัดกำแพงเพชร หลวงพ่อทองวัดไร่กล้วยจังหวัดชลบุรีเป็นต้นนะครับ มีคนเล่ากันว่าคนที่อยู่ในปรมิธีนะครับ เห็นพระอาจารย์นพวรรณปลุกเสกหนุมานจนกระโดดขึ้นมานะครับ ก็กระโดดคว้าแย่งหนุมานนั้นที่กระโดดไปนะครับ นอกจากนี้หลวงพ่อเหลือวัดชอนชะโงกที่ท่านอัดกสิณจนบาตรน้ำมนต์สีเขียวในปรำพิธีนั้นแตกกระจายเลย เขาบอกกันว่าหลวงพ่อทั้งสององค์นี้เล่นกสิณคล่อง เรื่องแบบนี้เลยเป็นเรื่องปกติครับ ในด้านพุทธคุณนะครับ ก็ใช้ได้ทุกทางเลยทั้งเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ แคล้วคลาดคงกระพัน มหาอุด โชคลาภ แล้วก็เชื่อกันในหมู่ลูกศิษย์นะครับ ว่าหนุมานรุ่นนี้มีจิตในองค์ ก็นับว่าเป็นหนุมานที่น่าสนใจมากอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ลองไปเสาะหากันดูได้นะครับ สำหรับวันนี้รายการเล่าเรื่องพระ สวัสดีครับ